ฮัลโหลสวัสดีครับ อยากเก็บนี้ป้าไปเลย ทิปโลครับ แต่เป็ดตรงกัน โอกโลหนึ่งกันติดกิน แล้วก็ ไอ้รถดำหนึ่งกันครับ ไอ้กันนี้กลางรอยเก้าครับแต่เป็ดกันก้านี่กลางรอยเก้า อันนี้รอยเก้าเอสเตอร์โบแต่เป็ดกันดีกว่า ไอ้ลูกกลางรอยหกอ่ะหกโลไอ้นั่นรอยเก้าหนังกว่าครับ กันไอ้รถดำมันรอยเก้าหนังกว่าทิปโล อันนี้ ไม่รู้ว่า ไหนว่าบอกอยู่อาเต้นว่านี่กันนี่ ไหนว่าบอกอยู่อาเต้นว่ากันนี่เกี่ยวเต้นไป กันนี่เต้นว่า กันไอ้ปูโต้นี่ เนี่ยขึ้นต้องรอยบายบาย แต่ว่าเลยนะทุ่งมันทุ่งว่าปูโต้ ทุ่งว่า กันนี้ก็ตุกร่องรอยอยู่แต่ว่าคันนี้อันนี้ร่องเปล่าครับคันนี้ F18 ร่องรอยกัน ร่องเปล่าไอ้ลงมันเปล่าเดียว อันนี้ร่องเปล่าครับ ไปไหน เรียบเนาะ ถือว่าโอเคนะ ปล่อยกันมากันนี้กันจนร็อกกี้ นี่กันจนร็อกกี้ เหลืองไม่ต้องแลบรอยก้าเหม็น ไม่มีปัญหารถก็ใจอันอยู่ ตุกร่องรอยอยู่กันนี้ เจ้ากล้องเดิมตุกร่องรอย ตุกมักไฟ กันนี้ไอ้ลุง กันนี้เต้นว่า เปล่าเดียวกับรอยกาเอเตอร์โบเปล่าเดียว ปุ้นปุ้นมาแล้วกันนี้ เตอร์โบรองปุ้นปุ้นเลยกันนี้ ยางแน่นอนเรเดียนเบทิปเดน กันนี้ยางเรเดียนไปเลย เครื่องรอยกาเอเตอร์โบกันนี้ เรเดียนทิปเดน ตอนนี้อกโลรอยอกอา เครื่องรอยอกอา มีเกณฑ์กันเกณฑ์จ้ำตัน เกณฑ์จ้ำตันครับเกณฑ์ปรับ จ้ำตันนี่มันยกได้ร่องตันวะ กินตามตันมันยกได้ตรงตันว่า รถปลอมใจต่างพี่ครับ ปลอมใจต่างพี่เลย กินเนี่ยผมก็ไม่เป็นนักตีเรา ทำไมตุก ลองรอยกมาป้าเหนือนั่นนี่ นางกว่า อันนี้ผมจำราคาไม่ได้แล้ว รู้นะว่าตั้งราคาไหนแล้วจำไม่ได้แล้ว ไล่วันเลยไม่ได้ออกมา คอย รุ่นใจก็คอยโตมาตั้งเลยเดี๋ยวผมคอยตั้มไม่ไง ไม่รู้แกตั้งราคาไหนแล้ว โอ้ ไปไหน ทำไม่เรียบร้อยเลยบนนี้ แคปไม่เรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ปลอมรายละเอียดเลยเก็บ คือ ถ้าเขาตกลงเรือลูกค้าตกลงเรือก็ทำไม่เลยครับรถนั้น เดี๋ยวว่ามาตกลงกันหน่อยทำอะไรกี่ริงครับ แต่แกก็ทำไม่ ตอนนี้วันนี้มันติดรถเดียวไล่กัน คันนี้ดำนะ ยาง900ยาง900 <coughs> ไอ้พวกโลกันนู้นก็ใกล้ พวกโลกันนั้นเครื่องรอยที่ห้าเนาะ ผมไปวิ่งดินมากะเดียวนี่ แรงร้อยเลยว่ะ วิ่งกันได้แต่ไม่เอเลยว่ะล่มยั่งแต่ไม่เอ รอยที่ห้ากันนั้นรถดำนะ วิ่งร้อยเลยว่ะรถ แต่ไม่เอ ผมไม่เอไปไม่หลอดเรา หลอน นั้นไม่เอ กันนี้ใกล้พี่ครับยูโรเวกนี่ใกล้พี่ กันนี้ไม่ใกล้นะกันนี้ไม่ใกล้กันนี้ใกล้ไม่ได้ตรงงาน ถ้าใกล้กันนี้ตรงงานกันนี้ไม่ใกล้ นั่นแนวมารักดีเต้น งานก็ไม่ใกล้ ไอ้เต็งน้ำนี่ใกล้ไอ้วัวยาวนู้นใกล้ ไอ้รัวนั้นก็ใกล้ รัวก็เก้า ใกล้จัด ไอ้นี่ไม่ใกล้นะโรบิท ไอ้ตั้งน้ำนี่ใกล้กันนี้ไม่ใกล้กันนี้ใกล้ไม่ได้ตรงงาน ไอ้ตอนนี้ใกล้เม็ด ไอ้พวกเรานี่ใกล้ไอ้ดำนู้นใกล้ วัยรุ่นวัยรุ่นบีบเด้ นี่ใกล้จัดนี่ตอนนี้ใกล้ไปเลย เอารถเก๋งนี่เรากล้องใกล้กันนี่ก็ไม่ใกล้รถเก๋งนี่ ไอ้โลไอ้ที่ร้อนใกล้ดำนี่ก็ใกล้ ดำนี่ยาว5 เมตรวะ ไม่ถึง6 เมตร ไอ้ได้ปานนุกก็ใกล้ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ